เพื่อนๆ พามาดูดอกดาวเรืองหลังบ้านที่น้อยปลูก เพื่อจะนำไปขายนะ ไอ้ที่เราขายไม่ได้เราก็นั่งชมเนาะ ดูสิสวยไหมนะเพื่อนเนาะเห็นไหมต้นนี้เล็กๆกระถางเล็กๆอันนี้ประมาณ120 บาทเพื่อน น้อยก็จะปลูกใส่กระถางรอให้เขาโต ถ้าเราขาย เนาะ อันนี้เป็น ดิน ที่น้อยเอาซื้อมาเนาะ ปีนี้ดินไม่ค่อยสวยเพื่อนก็เลยซื้อยี่ห้อนี้มา พามาดูต้นมะเขือเปราะ เห็น น้องใน YouTube เขา ต้องตัดใบมันออก แล้วเขาก็จะแตกยอดแล้วก็ให้ผลเราดอกเราเยอะน้อยแล้วก็ทำตาม ดอกกำลังออกแล้วทำไมดอกไปไม่ถึงไหนเลยเพื่อน แบบ อาทิตย์หนึ่งแล้วกำลังจะนี่ เล็กนิดเดียว ไม่ถึงไหนจริงๆเลย อยู่ตรงไหนเนาะหาไม่เจอหรอกเพื่อนตรงนี้ บังนี่ไงบัง เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วไม่ยอม ดอกไม่ยอมบานเลย อันนี้ก็ สวยมากเลยเห็นไหมพรุ่งนี้จะปลูกไว้ขายเพื่อน แต่ถ้าเรา ยังไม่ขายเราก็ นั่งชมเล่นๆเนาะเพื่อนเนาะสวยดี วันนี้น้อยขายได้สองกระถาง กระถางเล็กเดี๋ยวจะมาเอากระถางนี้ นี่เห็นไหมกระถางนี้ ไป ต้นละ100ต้นละ120 บาท แล้วก็จะเอากระถาง ต้นนี้ดีกว่าต้นนี้ สองต้นนี้น้อยขายวันนี้น้อยขายได้สองต้น นี่จะมานี่แยก อันนี้ก็จะเอาขยาย ต้นนี้ อันนี้เป็นกระถางขนาดกลาง นี่เห็นไหมกระถางขนาดกลางเดี๋ยวเราไปเติม ก่อนเนาะ ไปแล้วล่ะเพื่อน ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ